ถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะออกทางไหนนะเว้
เอาละโว้ยดูว่าประดู่กันนั้นเริ่มจะได้เปรียบแต่ว่าลูกเหนียวของพันแสงก็ไม่ธรรมดาพันแสงที่ภายในจังหวะที่ช้ากว่าแต่ก็จะเหนียวเหนียวเหนียวทนได้หรือไม่จะทนพิษบาดแผลได้
ย ออกมาแล้ว ไม่มีอะไรจะมันทวันนี้แล้วเว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงกองทัพเรือราชนาวีไทยเจ้าแม่ประดูเงินล่องน้ำแดงพายกับล่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อเหลืองๆในน้ำพันแสงไล่บนไล่พี่พายแรงจะแซงพี่พายแรงจะแซงนี่เจ้าแม่ประดูเงินประดูเงินจะหนีพ้นไม่พ้นถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะออกทางไหนนะเว้
เอาละโว้ยดูว่าประดู่กันนั้นเริ่มจะได้เปรียบแต่ว่าลูกเหนียวของพันแสงก็ไม่ธรรมดาพันแสงที่ภายในจังหวะที่ช้ากว่าแต่ก็จะเหนียวเหนียวเหนียวทนได้หรือไม่จะทนพิษบาดแผลได้ไหมตอนว่า200
ย
เมตรผ่านไปเนี่ยถ้ามองตามสายตาผู้บรรยายไม่ได้เข้าข้างใครแต่ว่ามาถ้าแบบนี้บุญส่งอิมพิมพ์ลงท้ายเองแล้วเว้ยเที่ยวนี้บุญส่งอิมพิมพ์ในท้ายลงฟาดกับเพชรสมพงษ์เพชรสมพงษ์บอกมาวันนี้พี่ส่งเพชรยอมว่าเพชรยอมว่าเพราะว่าพี่ส่งส่งท้ายมาดูกันดีแล้ว
เอาละเว้ยผู้ชมผู้เชียร์ไม่นั่งเก้าอี้ทิ้งเก้าอี้ทิ้งลูกทิ้งหลานวิ่งไปดูแล้วขณะนี้มาดูว่าพันแสงกับประดูให้ดีก็อยู่กันไปกันไปมองตามสายตาประดูหนีแล้
ว่าแล้ว100
ว
เมตรสุดท้ายเอาแล้วไว้ถ้าอย่างนี้บอกว่าปีนี้ถ้าจะหยุดประดูได้จากไม้หน้าสามครับถ้าอย่างนี้หยุดไม่อยู่ครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงประดูเงินภายแรงเสียงนี้จะหนีรอดปลอดภัยสบายสบายครับโอ้โห ปีนี้
ถูกใจปอบมือ
เนี่ย
สุดยอดทั้งสองทีมครับ
ปีนี
ใคร้อยากมีสามีในเครื่องแบบเชียร์ฝั่งอันนี้
ครับ
ใครอยากมีสามีทำนาฝั่งอันโน้น
แม่
นา
ครับ
พันไล่
เดี๋ยวขออนุญาตแก้ข่าวหน่อยมองในจอแวบๆตอนแรก
ว่าไงนะแวว
นึกว่าพี่ส่งเขาลงสรุปแล้วก็เป็นพันจ่าเอกอรุณทองมี
อ๋อ
ก็ผ
คนเดิมคนเดิม
ลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติประกาศดังรั่นเที่ยวแรก
ครับผม ครับ
เรือร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดู่เงินจากกองทัพเรือชลบุรีเป็นเรือชนะไปก่อนชิงถ้วยพระราชทานเที่ยวแรกชนะไปก่อนครับ